ร้านแบงค์ฟิล์มกันรอยนะครับ ผมมารีวิว PCX นะครับ คันนี้ติดกันรอยชิวนะครับ นี่นะครับ สีใสนะครับ ติดแค่ให้กบรอยขนแมวนะครับ จากที่ลายๆมาคือติดไปหายหมดเลย ส่วนไฟหน้านะครับ เป็นสีฟ้าให้บิดครับ หน้าปัดไมล์สีฟ้าให้บิดครับ แล้วก็มีไฟท้ายนะครับ เป็นสีฟ้าให้บิดเหมือนกัน นี่นะครับ และคันนี้มีกันรอยชุดสีนะครับ กันตกหลังจะมี3ชิ้นนะครับ2ข้าง นะครับ และชิ้นตรงกลางนะฮะ ส่วนชิ้นด้านข้างนะครับ ชิ้นใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ชิ้นตรงนี้นะครับถัด ตรงเวลาเราค้ำขาติดไฟแดงนะครับ เราจะชอบโดนตรงนี้ นี่นะครับกันหัวเข่ากันกางเกงนะครับกางเกงยีนที่จะโดน ชิ้นด้านข้างครับ แล้วก็มีโหนกด้านหน้านะครับ สองข้างเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะ แป๊บนึง แกะไม่ออก เรียบร้อยครับผม